ครับสวัสดีครับร้านข้าวต้มกุ๊ยเคคัลเลอร์โภชนานะครับอ่ะฮะเดี๋ยววันนี้จะมาลองชิม ตีนไก่ซุปเปอร์ แล้วก็ผัด จะเข้ แล้วก็คากิอันนี้คากิอันนี้พริกกระเทียม <laughs> อันนี้เดี๋ยววันนี้เรามีเพื่อนร่วม กล้องมาด้วยหนึ่งคนคุณอ้อมนะครับคุณอ้อมคุณสายันครับ นะฮะ พ่อค้าเต็นรถนะอ่ะคุณอ้อมไหนลองชิม ให้ดูหน่อยชิมนี้ก่อนก็ได้
เอาซุปเปอร์ก่อนนะครับ
ซุปเปอร์ก่อนว่าเป็นยังไงรสชาติเป็นยังไง แต่เด็ดเด็ดจี๊ดๆเลยเนี่ยเพิ่งหายไข้มาวันนี้อยากกินต้มซุปเปอร์แบบเด็ดๆเนี่ย
เดี๋ยวได้ร้อน
ไหนคุณ ลองชิมดูลองชิมดู แล้วผม ขอลองชิมน้ำซุป
ๆวันนี้เป็นไงมั่ง
จี๊ดๆหน่อย เป็นไงเป็นไง
โอ้โหดี
ได้ใช่ไหม
ดี
ก็ขาไก่ต้ม ทอดไปเปื่อยๆแล้วมาต้มนะแบบเป็นซุปเปอร์มันจะร่อนจะเนี่ย
เนี่ยฮะ จะร้อนๆหน่อย
นี่จะเด้งๆเลยนี่ไง
อื้อหือ
อ่ะเดี๋ยวมาลองดูด้วยกันทีนี้มาลองดูเนื้อตะเข้ ลองดูอ้อมลองดูอ้อมลองตักดู เดี๋ยวเรากินเราชอบเพิ่มพริกตักเลยตักเลย
อันนี้ตักเลยนะ
ตักเลยตักเลยไม่เป็นไรกินเอาง่ายๆนี่ ลองชิมดู
ครั้งแรกนะครับ
ใครไม่เคยกินต้องเปิดใจ เนื้อเข้ ผัดฉ่า
ถึงเครื่องนะ โอเคอร่อย
คนชอบกินจี๊ดจ๊าดต้องทางนี้เนื้อเข้ อ่ะตบตูดด้วยความนิ่มนวลของคากินิดนึงเอาคุณรอบมา ลองดู
คากิ คากิอันนี้เคยชิมแล้วอร่อย
ลองดูออกสื่อทีให้เผื่อเพื่อนที่เขาดูกันเชฟตามมากิน
ยกอันใหญ่เลยแล้วกัน
ยกเลยยกเลย
โอเค นี่
อ้าว
ดูอันใหญ่เนี่ย
ฟินฟินฟินขา
เคยกินอยู่อันนี้
หมูฟิน
ที่ร้าน เหมือนเดิม
ได้เหมือนเดิม
จ้ะ
มาตรฐาน
นุ่มหนึบ เหมือนเดิม
ใครอยากกินเข้ามาครับเปิด 5 โมงเย็นปิดตี 4 แก๊ป LINE MAN foodpanda มีครับพิมพ์คำว่าข้าวต้มกุ๊ยเคคัลเลอร์โภชนา ขึ้นแล้วกดสั่งได้เลยครับโอเคครับยังไงฝากด้วยนะครับคุณอ้อมฝากหน่อย
ฝากร้านด้วยนะครับอยู่แบริ่งตรงข้ามแบริ่งซอย29นะครับ ขับผ่านมาก็แวะได้เลยครับ
อยู่ดึก
อยู่อยู่ครับ
ไปเที่ยวไหนมาอยู่ข้าวที่บ้านโทรมาครับโอเคครับ
แวะมาได้เลยครับ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ